อ่าเดี๋ยววันนี้จะมา อ่า สตาร์ทโชว์เสียงนะครับอ่าปลายท่อ เอ อาร์ นะครับ แล้วก็ อ่าคอท่อกลางนะครับ สั่งมาจากจีนนะครับเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับแล้วก็ อ่า ตัดหม้อพักนะครับของแคทแล้วก็ต่อ เสร็จเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมกันนะครับว่ามันจะเพราะ ขนาดไหนนะครับ นี่คือเสียงของเจ้า แซด เก้าร้อย นะครับเพิ่งเปลี่ยนท่อนะครับจากท่อเดิมนะครับ เรามาเปลี่ยนใส่ปลายท่อ เอ อาร์ นะครับ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าคอท่อกลาง นะครับ ก็ซื้อมาจาก Lazada เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปที่ร้านช่างนะครับเราทำเองได้เลยนะครับ อ่าตัวคอท่อกลางนี่ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่าสั่งซื้อจาก Lazada เลยนะครับ อ่าทำเองได้ครับ นี่ผมก็ทำเอง นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้อยู่กลางหมู่บ้านอยู่เปิดเอาแค่นี้พอนะครับไม่ต้องเอาเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็ถือโอเคครับใช้ได้ นะครับไม่ต้องไปซื้อท่อราคา อ่าหลายพันบาทนะครับอันนี้ก็งบอยู่ที่ สองพัน กว่าๆก็โอเคนะครับ โอเคนะครับสวยใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่สวยครับสวยสวย โอเคครับ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมานำเสนออีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ อ่าตรงนี้ก็ เป็นกันลายถังนะครับ ตัดสีนิดหน่อยโอเคนะครับ